Work it, make it, do it, makes us
Ha! Good morning, sunshine. <laughs> Morning, Mister Dexter.
Morning to you. Well, well, well. Where's my boy?
มันถามถึงเลนนี่ครับ
Where is my boy, you son of a bitch?
ลูกฉันเป็นไหน ไอ้ลูกบัลลี โอ้ยโดนหมัดหนึ่งโอ้ยโอ้สามที โอ้สี่ทีแล้วห้าทีแล้ว โอ้ยเจ็บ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 ลูกบุญธรรมครับ
Okay.
ลูกบุญธรรม
You play tough? You got it, asshole. See that little girl over there everybody's so fond of? Well, my scientists tell me that this is what revs her up. Look at her now. Weak as a little kitten.
อ้าวมันได้แฟลชไดรฟ์ของวิกตอเรียไปแล้วเหรอ
Mister Dexter, fuck off!
โอ้โห
Fuck! What the fuck kind of place you running here, Clive?
มึงเอา อะไรตีมันอะ
Hell, that ain't mine.
Jesus Christ, you...
ไอ้เชี่ยของเล่น
That's Missus Cooper's.
Sick fuck!
โรคจิตของไอ้เชี่ยนั่นนี่หว่า
You killed my boy, didn't you?
Look, man, just tell him what he wants to know. Accidents happen in this jail all the time.
Hey, Mister Dexter.
โอ้ยหวัดแดก
You go on about your business. I'll take care of this guy. Let's go.
I want my boy back, Clive.
I ain't let you down yet, have I?
ฉันต้องการลูกชายฉันกลับ
Go on.
เลนนี่เป็นลูกบุญธรรมของไอ้นี่เคยเล่าให้ฟังแล้วเนาะ
It's gonna be you and me now.
โอ้ยโดนซ้อมโอ้ยโดนซ้อมโอ้ยเจ็บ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 สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีรับสู่รายการใน Xcrosz Cast นี้นะครับผมอยู่ผม xcrosz นะครับผมและเกมที่คุณกำลังรับชมตอนนี้ก็คือ Hitman Absolution นั่นเองนะครับเหมือนว่ากด Space Bar Break Free คืออะไรกด Space Bar Break Free ปล่อยเป็นอิสระอ๋อแก้เชือกออกนั่นเองอย่างง่ายดายนะครับผมโอ้ยของแค่นี้ทำอะไร เอ เจ สี่สิบเจ็ด ไม่ได้หรอกนะบอกให้เอ้าวิกตอเรียไปไหนอะไฮคืออะไรอ๋อไฮคือซ่อนนะครับนั่งซ่อนนั่นเองเอางี้เราจะเปิดอ้าวประตูเปิดไม่ได้เดี๋ยวอันนี้คืออะไรสัญญาณการไฟไหม้กดเลยดีไหมกดเลยดีกว่ากดแล้วก็รีบนั่งเดมันต้องมีคนมาตรวจแน่นอนครับเชื่อผมเชื่อผม เข้ามาเดี๋ยววะ จริงๆก็เข้ามา เข้ามาแล้วครับ ประตูเปิดด้วย
God damn it.
ด่ากูทำไมเนี่ย
Typical. Just typical. I'm on it!
ด่ากูทำไมเนี่ย ฮะ ด่ากูทำไม กูถามว่ามึงด่ากูทำไม กูถามว่ามึงด่ากูทำไมเมื่อกี้ไม่ตอบกูวะ ฮะ เอ๊ะเซ็งจริงๆ มาเนี่ยแถวนี้มีที่ซ่อนไหมเนี่ย ไม่มีที่ซ่อนครับ ไม่เป็นไร ตอนนี้เราได้ชุดกาดมาแล้วใช่ไหม ได้ มีปัญหา ตอนนี้เราต้องมีอาวุธติดตัวหน่อย Silver Baller ไม่ได้อยู่แถวนี้ใช่ไหมอ้าวชิบหายแม่งปล้น Silver Baller กูไป โอ้โห มีแค่ปืนหนึ่งกระบอก แล้วกูจะต้องออกไปไหนเนี่ย ฮะ อ๋อ นี่คือหน้าห้องที่เราโดนช็อตนั่นเอง เฮ้ย ท่อแป๊บ เยี่ยม โอ้โห อีกไกลเลยที่เราจะต้องออกไปนะครับ เฮ้ย ตรงนี้มีที่ซ่อนศพว่ะ ซ่อนเพื่อความเนียนหน่อยไหม เอาแต้มคืนอะไรประมาณนี้ มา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 เน่ เฮ้ย หนุ่มแว่นเอเจนต์สี่เจ็ดเป็นหนุ่มแว่นอีกแล้ว โอ้ย เบื่อหวัดจริงๆเลย ช่วงนี้หนักไปหน่อยนะครับ ภาคโหมไปหน่อยครับ อันนี้อะไรอ่ะ นักโทษเหรอ นี่มันนักโทษนี่หว่า โอ้โห น่าสงสารจังเลยอ่ะ ไอ้เชี่ยนี่ใช่คนที่ใส่หมวกอะวะ สุดท้ายก็โดนจับอะไรประมาณนั้นวะ
Yeah, yeah, we, we'll do. Thought I was
โอ้ย แหลกแหลกเอ้ย ตรงนั้นมี checkpoint ว่ะ
probably had a session,
ออกไปไม่ได้
right?
เดี๋ยวนะ
Anyway, I left the pistolas for you to pick up at the front desk.
สายรัด คอเยี่ยม
Oh, yeah. Yeah, they
Silver Baller กูอยู่ไหน มึงบอกกูได้ ยัง
Actually, uh, I'm thinking of using them for my son's birthday.
มึงบอกกูได้ยัง Silver Baller กูอยู่ไหน ฮะ แล้วกูจะฆ่ามันทำไมวะเนี่ย ไม่ได้ฆ่า นี่ต่อยให้หลับเฉยๆ ไม่ได้ฆ่าเลย อันว่าซ่อนศพก่อนดีกว่านะครับ แต่เสียแต้มนะครับ ผมไม่สนใจอยู่แล้ว แต้มกินไม่ได้ครับ มีคนบอกมาครับ Activate checkpoint อุ้ย
Every year, Merle. Every year. Hey, I haven't seen you before.
เอ้ยพ่อมึงอะ
Welcome to the force. Welcome to our nightmare. <laughs> I'm just kidding.
กูต้องการ Silver Baller กูคืน
I can smell it.
เป้าหมายอยู่ข้างนอกใช่ไหมโอเค เหมือนว่าข้างนอกจะมีประเด็นนะครับ รีบเดินไปก่อนดีกว่า รีบเดินไป รีบเดิน อุ้ย เกือบไม่ทัน เกือบไม่ทัน เกือบไม่ทันแน่ ใช้ instinct เดินออกไป รีบเดินออกไปดิวะ ประตูอยู่ตรงไหนวะ instinct กูจะหมดแล้ว instinct กูจะหมดแล้ว instinct กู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  โอเค เยี่ยม ได้อยู่ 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 อ้าว ไอ้เชยกูจะไปรู้ไหมเนี่ย เดี๋ยวกูบูทั้งโรงพักซะหรอก เดี๋ยวกูว่าบูทั้งโรงพักซะหรอก หมอบก่อนแล้วกัน มึงเอาไงวะฮะ จะเอายังไงวะ ฮะ เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอมึงดูด้วยกูมีปืนอะไรรอแม่งทั้งโรงพักนั่นแหละฮะฮะจะเอาใช่ไหมจะเอาใช่ไหมจะเอาใช่ไหม จะเอาใช่ไหมเอาเปล่าใครเอาเองใครใคร หมอบก่อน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  เราต้องทำอะไรกับตรงไหนอะไรยังไงเนี่ยฮะ Silver Baller ที่รักโอ้โห ปืนรักของข้าประตูทางออกก็อยู่แค่ตรงนี้เองนะครับผม เฮ้ย ไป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  ออกประตูอย่างทันควันนั่นเอง อ้าวไอเชี่ยนี่โจทย์โจทย์ Agent สิบเจ็ดนี่หว่า เราคุมเมืองนี้ไว้หมดแล้วมึงเป็นใครวะมาทำอะไรกับเมืองนี้วะ โอ้ยโดนยิงกำโอ้ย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 เอาโดนชนอีกเอาหนักเลย เฮ้ยเชี่ยแม่งพาพวกมาวะ
Christ, what a dipshit.
มึงมึง มาชิงตัว เออเหมือนมันจะมาชิงตัววิกตอเรียนะครับแล้วก็มาเก็บเราด้วยนะครับผม เอาเป็นว่า ต้องหาชุดพวกมันต้องใส่ชุดของพวกมันสินะ แล้วกูจะไปเอาชุดของพวกมันจากไหนวะเนี่ยฮะ อันว่าค่อยๆ cover ไปดีกว่านะครับ ประตูทางออกอยู่ตรงนู้นถ้าเกิดเรามีชุดพวกมันแล้วอะไรน่าจะสะดวกขึ้นนะครับ แทง cover ได้ไหม เปลี่ยนที่ cover เอ้ยเชี่ยตรงนี้มีคนว่ะเฮ้ยปืนอะไรอ่ะอยากได้จังเลยอ่ะ มีคนเดินมาปะเนี่ย ไปแล้ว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  ถือ Silver Baller ไว้ มันยังมีคนอยู่ดิหาอะไรปลาล้อมได้วะแถวเอ้ยตรงนี้มีที่เก็บศพอยู่ตรงนี้มีขวดนี่หว่า เสร็จกูแล้วแหละเสร็จกูแล้วแหละตรงนี้มีขวดเสร็จกูแล้วแหละ เอายังไงดี ปลาล่อปลาล่อต้องได้ชุดต้องได้ชุดก่อน โอเคเยี่ยมสงสัยแค่คนเดียวหลบถังหลังถังขยะไว้
Sweeping area.
หลบหลังถังขยะไว้ มาเช็คมึงมาเช็คมึงมาเช็คเลยมาเช็คเลยมาเช็คไปเช็ค ไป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 อย่างนั้นแหละ
There. I
กูแดพ่องอะ เร็ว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 ไม่มีใครสงสัยนะไม่มีใครสงสัยนะเร็ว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  นั่นแหละเงียบไว้พวกยืมชุดด้วย <laughs> ได้ชุดหน่วยสวัสดมันมาแล้วครับผม วู้ ดีเหมือนกัน ได้ชุดแล้ว ไหน ต้องไปไหนเนี่ยโอ้ประตูทางออกอยู่ตั้งนู่นว่ะ เดี๋ยวต้องสำรวจดูดีก่อนว่าตรงไหนมันออกไปอะไรยังไงได้บ้างนะครับ พยายามอย่าให้พวกมันเห็นหน้าอุ้ยมีดเยี่ยมเลยของดีเลยมีดแต่บอกให้ มีดนี่เป็นการฆ่าที่เงียบที่เจ๋งที่สุดแล้วนะครับ
Pinch maneuver.
อันว่าดูเหมือนว่า ข้างนอกจะมีคนเยอะพอสมควรนะครับ ให้เราเนียนครับใช้ instinct เนียนไปก่อนนะครับเฮ้ยเชี่ยปืนคู่ด้วยโอ้โอ้เฮ้ยระเบิดอะไรเนี่ย รีบไปดีกว่าครับ แล้วเราจะต้องไปไหนต่อวะ เดินไปให้เนียนเดินไปให้เนียนเดินไปให้เนียน เดินให้เนียนเดินให้ไวถ้าเนียนได้มึงเก่งมากโอเคเดี๋ยวนะทางออกอยู่ตรงไหน ไม่มีใครสงสัยเอ้ยไอเชี่ยเกือบแล้วเกือบแล้วใช้ instinct เร็วใช้ instinct เร็ว ใช้ instinct เร็ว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  instinct จะหมดแล้ว instinct จะหมดแล้ว instinct จะหมดแล้วอ้าวอ้าว ไปดีกว่า นี่ครับประตูทางออกเยี่ยมเปิดดอ หนีออกมาพ้นแล้วครับผม exit locate หนีออกจากพื้นที่นี้ให้ได้นะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยขอกิน first aid หน่อย แถวนี้เหมือนจะไม่มีคนนะครับก็ดีไปอีกแบบนะ งั้นกูวิ่งเลยดีกว่าวะถ้าแถวนี้ไม่มีคนน่ะ วิ่งเลยครับ วิ่งเลยโอ้ยโอ้ยระเบิดอะไรวะเนี่ย มีคนไหมเนี่ย โอ้โหเป็นร้อยเป็นร้อยเลย เดี๋ยวมันใส่ชุดอะไรต้องดูก่อน มันใส่ชุดคนละชุดกัน เดี๋ยวนะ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 ใส่ชุดคนละชุดกันว่ะ ค่อยๆค่อยๆวิ่งมานี่วิ่งมานี่ หันหลังให้ใช่ปะ มันหันหลังให้เราเว้ย โอเค ได้ชุดใส่ละ กูได้ชุดสวาทใส่แล้วเยี่ยม ดูเหมือนชุดนี้จะน่าจะเนียนพอตัวนะครับ อ่านว่าเอาศพมาซ่อนไว้ตรงนี้ก่อนดีกว่าเยี่ยม ถ้าถ้าชุดมันเนียนจริงๆนะก็หวังว่าคงจะรอดไปได้ด้วยดีนะครับผม ถือปืนไว้ เพื่อความเนียนนั่นเองนะครับ ตรงนี้มีที่ซ่อนศพด้วยวะ ขี้เกียจซ่อนละกูไปละ แล้วกูจะออกมาจากตรงนี้ยังไงเนี่ยฮะ ทางออกมันอยู่ไหนเนี่ยประตูนี้ออกได้ไหมเนี่ยไม่ได้อีกเอ้า อ๋อ ต้องออกทางนี้ และดูเหมือนว่าพวกมันจะอยู่เยอะด้วยนะครับ โอ้โห เยอะชิบโหง เยอะชิบโหง เยอะชิบโหงเลย มีคนเฝ้าอยู่ตรงนั้นหนึ่งหนึ่งคนว่ะ ใช้ instinct รีบเดินออกไปทันไหมเนี่ย
We'll link up with you guys further up.
ทันปะวะ หลบหน่อยครับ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 อินซิงกูจะหมดแล้วครับ หลบหน่อยขอความกรุณาด้วย ขอความกรุณาหลบหน่อย โถ่เอ้ย
Hey, you didn't hear me? Sir?
กูไม่ได้ยินมึงเว้ยกูไม่ได้ยินมึงขอโทษ
Sir.
ประตูอยู่ไหนประตูอยู่อีกไม่ไกลเฮ้ยเฮ้ยแม่งมาแล้วแม่งมาแล้วปีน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 เร็ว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 ว่า ผมผมผมว่าได้บูแล้วแหละ ได้บูจริงๆด้วยครับผมวู้ ได้บูจริงๆด้วย ได้บูแล้วโอ้โหเยอะเยอะว่ะรอบนี้เยอะว่ะเยอะจริงเยอะจริงอะไรจริง ทางออกอยู่อีกไม่ไกลเองทางออกอยู่อีกไม่ไกลเองอะ ไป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 หลบหน่อยหลบหน่อย ทางออกอยู่ไหนวะ ทางออกอยู่ไหนวะโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนยิงโดนยิงโดนยิง โอ้ยเจ็บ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  คุณคุณคุณว่าผมจะรอดไหมเนี่ย ผมว่าผมไม่น่าจะรอดนะครับผม เรียบร้อยเลยโอ้โถ่เอ้ยพวกมันเยอะอะ ใส่ชุดสวัสดออกไปลำบากว่ะครับอินซิงไม่พออะ เอายังไงดีวะ เอ่อขอคิดก่อนเอ่อเดี๋ยวประเด็นคือจะไปเริ่มที่ไหน อ๋อเริ่มที่ตรงนี้ไม่เป็นไรยังได้อยู่ ต้องเอาชุดหน่วยสวัสดมัน เอาชุดหน่วยสวัสดมันมาก่อน นะครับแผนเดิมแผนเดิมแผนเดิมเฮ้ยเชี่ย
Know you. Sir, I'm talking to you.
โอเค
Man, got reasons to believe my sector's been compromised.
นอนหน่อยครับอย่าเสียงดังไปไอ้เชี่ยไม่มีคนมาอีกแล้วเหรอวะ มีดมีดมีดอยู่ไหนมีดอะมีดอะมีดอะมีดมีดเออนั่นแหละ ไอ้เชี่ยมจะยิงปืนทำไมเรา โอ้ ถ้าไม่ยิงปืนเรื่องก็ไม่เกิดหรอกบอกให้ฮะจริงๆนะเว้ย ปีนขึ้นข้างบนกันครับปีนขึ้นข้างบน ปีนขึ้นข้างบนน่าจะเป็นอะไรที่สะดวกกว่านะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป จุดสนใจไปอยู่ที่ศพพวกนั้นหมดแล้วครับเรารีบไปกันดีกว่า Body found แล้ว แล้วกูจะไปยังไงดีเนี่ย ผมว่าเราควรจะปีนขึ้นตรงนู้นครับผม มันหันหลังละ รีบไป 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 ปีน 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 เร็ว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 ปีนไป ปีนไป ปีนไป ทางออกอยู่อีกไม่ไกลนะครับ รีบไปดีกว่า ตรงไหนต้องใช้ เราต้องเก็บ instinct ไว้ครับ ประหยัดได้ประหยัดนะครับ ประหยัดได้ก็ประหยัดเถอะ ประหยัดได้ก็ประหยัดเถอะ รีบไป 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 ทางออกอีกไม่ไกล อีกแค่เอื้อมเองทางออก นี่ไงทางออก ไปแล้ว บ๊ายบาย วู้โอเค ตอนนี้จังหวะนี้เรารีบวิ่งเลยครับ ออกมาได้แล้ว สบายแฮกูแล้ว วู้ทางออกมันจะอยู่ข้างบนนะครับ ใส่ชุดสวัสดไว้ pick lock pick lock เยี่ยม อะไรที่ไหนเนี่ย โรงเหล้าบาร์เหล้าเหรอ
Setting up shop at forty-five
ที่ไหนเนี่ย
West. Over.
แล้วกูจะต้องทำอะไรเนี่ย
We'll flush out the target. Over.
โอ้โห ไอ้เชี่ย มึงจะหันหลังมาหาพ่อมึง จะหันหลังมาหาพ่อมึงฮะ นี่พยายามจะไม่ฆ่าอะไรนะเนี่ย สุดท้ายก็ต้องฆ่าอยู่ดีนะครับ แล้วเราจะต้องทำอะไรเนี่ย เป้าหมายของเราคืออะไรวะ ไม่เข้าใจ แล้วมันยิงประชาชนทำไมเนี่ย ทำไมพวกมึงแม่งเชี่ยอย่างงี้วะ เฮ้ย อย่ายิงประชาชนนะเว้ย อ๋อ ออกจากที่นี่นะครับ เฮ้ย มี sniper rifle ว่ะ ของชอบกูเลยเนี่ย ของชอบกูเลยเนี่ย เราจะสอยมาเรียงตัวเลยครับ บนหลังคา เอาบนหลังคาก่อน บนหลังคาก่อน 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 ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ อย่าเพิ่งรีบครับ ตัวที่สองไอ้เชี่ยแม่งมีคนเห็นว่ะ มันมีคนเห็นเราอะโถ่เอ้ย กูว่ากูยิงเนียนแล้วนะ ดูเหมือนพวกมันจะเยอะกว่าเรานะครับ อันว่าเกมนี้ต้องบูแล้วแหละครับ อีกประมาณสิบตัวที่จะเก็บได้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยังพอไหวอยู่ ยังพอไหวอยู่ โอ้โหโผล่ไปยากว่ะ เปลี่ยนก่อน เปลี่ยนที่ก่อน เปลี่ยนที่ก่อน โอ้เยอะจริง เยอะจริง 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 มีคนเริ่ม เริ่มขึ้นมาแล้ว เริ่มขึ้นมาแล้วอะไรเราพวกอะไรเรา โอ้ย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  อะไรเราอะไรเรามีอีกว่ามีอีกว่ามีอีกว่าจะเก็บให้เฮี้ยนเลย การบูเนี่ยชอบมากไม่ชอบเล่นแบบแอบแอบนะครับ โอ้ยเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนก่อนเฮ้ยมาแล้วมาแล้วหนึ่งตัว เข้าหัวไปเด้ แบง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  โอ้ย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 เจ็บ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  เอายังไงครับคุณตำรวจคุณจะเอายังไงครับหน่วยสวัสดิ์กระจอกง่อยๆทั้งหลาย ขึ้นข้างบนดีกว่าไม่อยู่แล้วข้างล่างเฮ้ยเฮ้ยมาไงเนี่ย First aid first aid กินกินเยี่ยม ตายซะเหลืออีกสามตัวกว่าเอง โผล่มาโผล่มา วู้ไม่โผล่กูว่ายิงเอง สองตัวสุดท้ายสองตัวสุดท้าย พวกมึงจะเอาก็เข้ามายังไม่เคลียร์ครับเหลืออีกหนึ่งตัวสุดท้ายที่เราจะต้องวิ่งไปเก็บมันนั่นเอง ไอเชี่ยแม่งเรียก backup ว่ะ โถ่เอ้ย backup มาวะไอเชี่ยพ่อมึง เยอะแยะจังวะ backup กี่คนเนี่ย มึงเอา backup มากี่คนวะกูอยู่นี่ไอ้ไฟ ไหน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  backup มึงไหน backup มึงขอดูหน้าหน่อยเด้ ไหน backup ทั้งหลายของมึงอะ ขอดูหน้าหน่อย เฮ้ยมีดว่ะ เยี่ยม แบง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 โอ้โหโหเยอะเยอะว่ะเยอะว่ะ แบงต้องออกต้องออกจากที่นี่ไปก่อนนะครับวิ่ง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  ไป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 โห backup ยังเยอะอยู่ครับ โอ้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  ตายปะ ไม่ตายเว้ยยิงแม่งให้ตายยิงแม่งให้เฮี้ยน cover ต่อไป cover ต่อไป วู้ ไปต่อไปต่อไปต่อไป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  โอ้โอ้โหโหเห็นเห็นเห็นมันเห็นกูมันเห็นกูมันเห็นกู โผล่มาดิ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  ยังมี instinct อยู่นี่หว่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ instinct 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 จังหวะไหนที่มันเห็นหลายๆคนบ้างวะ เก็บก่อนต้องเก็บทีละตัวครับ ว่าจะใช้ instinct อ่ะ แต่ตอนนี้เหมือนจะลำบาก เปลี่ยน cover ดีกว่าตรงนี้อยู่ไม่ได้ละ อีกสองตัวสุดท้าย ผิดทางแล้วน้อง เอ้ยวันเดย์ อีกหนึ่งตัวสุดท้าย หนึ่งตัวสุดท้ายขอจัดเด็ดๆหน่อย ขอจัดเด็ดๆหน่อยหนึ่งตัวสุดท้ายอ่ะ <laughs> อ่าวู้พื้นที่เคลียร์ได้อย่างง่ายดายครับไม่จำเป็นต้องใช้สมองด้วย จบเกม หรือยังอ๋อยัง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  แล้วมาทำอะไรที่โบสถ์เนี่ย มาแล้วกูมาแล้วเอเจนต์สิบเจ็ด พี่โลนซ่าเมื่อกี้มึงทำอะไรกูไว้อ่าไอ้เช่นนี่โดนยิงนี่หว่า อ้าวหนีเข้าไปในโบสถ์แล้วหนีเข้าไปในโบสถ์เหรอ ไม่หนีเข้าไปในโบสถ์เว้ยตามมันไปตามมันไป โบสถ์เหรอโบสถ์เหรอ มันเข้าไปทำอะไรในโบสถ์วะเดี๋ยวเราตามมันไปก่อนครับ หนีออกมาจากหน่วยสวัสดิ์ได้ก็เจ๋งแล้วกู <laughs> เฮ้ยมึงออกมาดิวะมึงไปไหน เขามีปืนอ่ะเขามีปืน อ้าวเอ้ยบาทหลวงอย่าไปใกล้มันกูว่าแล้วไอ้เชี่ยหลวงพ่อทำไมหลวงพ่อไปใกล้มันอย่างนั้นน่ะ
Son of a bitch.
หลวงพ่อนี่ ไม่น่าเข้าไปใกล้มันเลยนะหลวงพ่อ เฮ้ยเมื่อกี้โดนยิงยิงโดนหัว
Please, I can't die in a church.
เมื่อกี้ยิงโดนหัวทำไมไม่ตายเลยวะ
Last time. Where's Victoria?
ครั้งสุดท้ายวิกตอเรียอยู่ไหนโอ้ยตายเหอะอ้า โอ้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 เจ็บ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 
Ah, Blackwater Park!
แบล็กวอเตอร์สวนสาธารณะแบล็กวอเตอร์แบล็กวอเตอร์ สวนสาธารณะแบล็กวอเตอร์ครับผม เฮ้ยเพลงนี้คุ้นๆ โอ้โหโคตรเท่เลยโอ้เพลงนี้คิดถึงมากครับ Hitman Blood Money เพลงนี้จาก Hitman Blood Money นั่นเองนะครับ ก็จบ chapter กันไปนะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับสวัสดีครับผม yeah.